ข่าวด่วนครับทุกคน ชุดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ล้วนแล้วแต่มี story และมีความหมายจริงไหมครับ ก็ต้องจริงเลยครับทุกคนเนาะเพราะว่าการทำอะไรแต่ละอย่างเนี่ยก็ต้องมีความหมายและก็ต้องมี story ครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ท่านไหนที่เคยซื้อชุดให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคอมเมนต์มาหน่อยนะครับคนละ1คอมเมนต์เป็นชุดไหนสีอะไรครับวันนี้นะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้ไปศึกษาหาข้อมูลครับทุกคน ว่าแต่ละชุดของน้องที่ออกแบบมาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความหมายจริงไหมครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนาะขออนุญาตยกตัวอย่างเฉพาะชุดที่ตัวเองชื่นชอบแล้วกัน แล้วก็เราได้เห็นข้อมูลเนาะที่ทางช่างเนี่ยเขาได้มีการปักเย็บ ได้มีการออกแบบอะไรกันต่างๆ ครับทุกคนเนาะเรียกได้ว่าช่างแต่ละช่างเนี่ยคือทำการบ้านหนักมากครับทุกคนในการออกแบบชุดให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะซึ่ง เป็นที่จับจ้องกับเหล่าบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ครับว่าเอ๊ะวันนี้ชุดนี้จะสวยตรงใจพ่อพ่อแม่แม่ FC หรือเปล่านะครับ เริ่มต้นที่ชุดแรกกันเลยครับ ใครยังจำได้บ้างเป็นชุดสีน้ำเงินครับทุกคนที่โอ้โหเหมือนน้ำทะเลเลยนะ แล้วก็สวยมากๆชุดนั้นนะครับเรียกได้ว่าชุดนั้นน่ะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ใส่ออกมาแล้วคือสง่างามแล้วก็เข้ากับน้องมากๆนี่ก็คือชุดนี้เลยครับทุกคน เป็นชุดสีน้ำเงินครับ แล้วก็ปักคริสตัลเรียกได้ว่าปักไว้ได้สวยมากๆครับทุกคนเนาะเป็นแบบว่าเป็นชุดเปิดไหล่นะครับแล้วก็เป็นรัดคอข้างบนส่งให้น้องอ่ะดูเพรียวแล้วก็ดูสูงสง่างามครับทุกคน ซึ่งชุดนั้นนะครับ อุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้ไปดูข้อมูลว่า เอ๊ะช่างเนี่ยเขาออกแบบด้วยอะไรครับทุกคน ช่างในชุดนี้นะครับช่างเนี่ยเขา ให้โจทย์ตัวเองไว้ว่าเป็นชุดห่อฝันมาหลังฮ้านครับทุกคน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า detail ชุดนะครับเป็นเหมือนกับรูปหัวใจตรงกลางเนาะทุกคน เป็นรูปหัวใจตรงกลางแล้วก็ เป็นเหมือนกับว่าชวนฝันนะครับทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ให้ชุดนี้ออกมาแล้วดูแบบสะกดคนดูแล้วก็ชวนฝันทำให้ชุดนี้มองแล้วคืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง มองแล้วคือชุดที่แบบว่าห่อฝันมาหลังฮ้านตัวจริงนะครับสำหรับชุดนั้นก็คือเป็นไวรัลไปเลยเนาะทุกคนเนาะเรียกได้ว่าสวยมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นเหมือนแบบชุดนางงามชุดมิสแกรนอะไรกันไปเลยนะสำหรับชุดที่เป็นสีน้ำเงินเนาะชุดนั้นอุ้มอิ้มข่าวกระแสชอบมากๆครับทุกคน และวันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยได้ลองชุดใหม่ครับทุกคนเรียกได้ว่าชุดนี้นะสวยงามมากๆ แล้วก็ ชุดเนี่ยออกแบบมาแบบว่าชุดนี้ไม่ค่อยมีคริสตัลเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เป็นงานแบบว่าเป็น detail แบบว่าเป็นฟูฟ่องเนาะข้างหลัง ชุดนั้นก็จะเหมือนอันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสยังไม่ได้ไปดูเนาะว่าเขาออกแบบมาจากอะไรหรืออะไรยังไงนะครับ หรือ inspire เขาเนี่ยมาจากอะไรนะครับ แต่ชุดหนึ่งที่หลายคนชอบมากๆ แล้วก็หลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าชอบชุดนี้มากๆ นั่นก็คือชุด น้ำเงินขาวที่น้องใส่ถ่ายโปสเตอร์ล่าสุดใช่ไหมครับทุกคนชุดนั้นน่ะหลายคนชอบมากๆเป็นชุดแบบเป็น curve แบบน้ำทะเลเลยนะครับเป็นชุดราตรียาวออกมาเลยครับทุกคนซึ่งชุดนั้นน่ะส่งเสริมให้น้องแบบโอ้โหสง่ามากนางพญามากๆสำหรับชุดสีฟ้าขาวนะครับซึ่งอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้ไปหาข้อมูลมาว่าช่างออกแบบจากอะไรนะครับเราจะสังเกตไหมครับทุกคนว่าตรงไหล่เนี่ยจะเหมือนแบบปีกนางฟ้าเลยนะครับซึ่งนะครับชุดเนี้ย ก็ได้ inspire มาจาก นางฟ้าหน้าฮ้านครับทุกคนนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของน้องแล้วซึ่งเพลงกำลังโด่งดังเนาะนางฟ้าหน้าฮ้านชุดนี้ก็เลยเหมือนนางฟ้านะครับทุกคนออกแบบมาให้เป็นปีกนางฟ้าครับทุกคนเนาะแล้วเราจะได้เห็นว่าช่างเนี่ยออกแบบออกมาได้สวยมากๆงานเย็บงานปักคริสตัลคือสวยแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไปสำหรับชุดนี้อุ้มอิมข่าวกระแสชอบมากๆแล้วมันเข้ากับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากๆครับทุกคนคือมันยากนะกับคนที่จะใส่ชุดหมอลำสีขาวแล้วสวย นะครับอุ้มอิมข่าวกระแสเนี่ยปกติเนาะจะเห็นหมอลำเนี่ย เป็นชุดสีน้ำเงินไม่ก็แดงแบบไม่งั้นก็สีโดดๆไปเลยแต่ชุดเนี้ยเขาออกแบบมาไว้ได้สวยมากๆเป็นชุดที่แบบ ส่งเสริมให้หมอลำครับทุกคนสง่างามมากๆสำหรับชุดสีขาวเนาะถ้าใครมีโอกาสได้เห็นนะครับเราจะเห็นได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่ชอบสีขาวนะช่วงนี้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นชุดราตรีของน้องเนี่ยในการที่แบบว่าโอ้โหปล่อยออกมาแต่ละภาพปล่อยออกมาแต่ละคลิปก็คือเป็นสีขาวทั้งนั้นและชุดล่าสุดคือสวยมากๆทุกคนเป็นเกล็ดแบบเกล็ดเจ้าแม่นาคีเลยอะนะชุดล่าสุดที่แม่หน่อยกำลังให้น้องลองในคลิปของเมื่อเช้านี้ของพ่อเอกนะครับสวยมากๆแล้วคราวนี้ครับทุกคนในเรื่องของชุดไหมนะครับในชุดไหมของแต่ละชุดเนี่ยนะครับในการออกแบบเนาะทุกคนเราจะเห็นได้ว่า ช่างแต่ละช่างเนี่ยที่เขาออกแบบมาให้เนี่ยคือสวยมากๆจริงๆแล้วก็เข้ากับน้องจริงๆนะครับแล้วเรามองว่า ช่างเนี่ยก็คงจะแบบว่าโจทย์หนักหรือว่าทำการบ้านพอสมควรในการทำชุดให้อุ๋งอิ๋งทำยังไงให้เข้ากับน้องนะครับทำยังไงให้ เข้ากับวัยของน้องนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราเห็นแบบช่างออกแบบมาก็คือสุดยอดทั้งนั้นเลยสวยมากๆชุดไหมชุดสั้นกระโปรงสั้นต่างๆที่ออกแบบมานะครับแต่นะครับทุกคนแต่ก็จะมีบางชุดเนาะที่หลายคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ว่าชุดนี้ไม่เหมาะนะครับอาจจะดูแก่ไปอาจจะดู สูงอายุไปนะครับก็มีนะทุกคนก็มีเหมือนกันอาจจะเป็นชุดที่เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่ออุ๋งอิ๋งอาจจะแบบว่าอ่ะจับมาใส่ให้น้องเลยแบบนี้ก็มีนะครับทุกคนเนาะแต่ชุดที่มันมี inspire เนี่ยเราจะมองออกว่าชุดนี้แหละทำมาเพื่อน้องชุดนี้แหละออกแบบมาเพื่อน้องนะครับอย่างชุดหอบฝันมาหลังฮ้านสีน้ำเงินนะครับเรามองเลยว่าชวนฝันจริงๆนะครับแล้วก็เข้ากับน้องจริงๆซึ่งออกแบบมาได้สวยมากๆนะครับแล้วก็ชุดสีขาวเนี่ยที่เป็นปีกนางฟ้าเนี่ยอันนี้เราก็ รู้เลยว่าเขาทำมาเพื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชุดไหนที่ออกแบบแล้วก็ inspire มาเพื่อน้องเนี่ยชุดนั้นมันก็จะออกมาแบบสวยงามสวยงามแบบไม่มีที่ตินะครับแล้วก็ส่งเสริมให้น้องเนี่ยสวยงามนะสำหรับวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้น้องไปแสดงที่ไหนเอ่ยวันนี้อยู่ที่กทมเนาะเรียกได้ว่าตอนเช้าเนี่ยพ่อเอกก็ได้มีการอัพคลิปวิดีโอนะครับให้เราได้รับชมกันแล้วเนาะเมื่อเช้านะครับก็เรียกได้ว่า แฟนคลับ FC ก็ไปคอมเมนต์กันรัวๆเลยแล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องไม่รู้ว่าได้นอนกี่ชั่วโมงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับตื่นมาเนี่ยก็มาลองชุดใหม่กันเลยทีเดียวเนาะมีพี่หมอนอิงพี่เองจี้ก็ติดตามไปแล้วก็ลองชุดให้น้องครับนะพี่หมอนอิงก็คือน่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่ดูแลน้องดีมากๆจริงๆนะครับนะสำหรับเรื่องราวนี้เนาะอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เอาเรื่องชุดมาคุยเนาะทุกคนเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทุกสิ่งล้วนแล้วแต่มีความหมายอย่างพ่อพ่อแม่แม่ FC เองที่ซื้อชุดให้น้องก็มีความหมายอย่างบางคนแบบ เรามองเนาะเราเลือกเองแล้วก็รู้สึกว่ามันเข้ากับน้องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันก็คือความหมายที่จากใจพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ได้มอบให้น้องเราจะเห็นหลายชุดมากๆที่ส่งไปให้น้องที่บ้านแล้วน้องก็ใส่ทุกชุดเลยนะครับทุกคนใส่ทุกชุดจริงๆนะครับ ต้องบอกได้ว่าชุดที่พ่อพ่อแม่แม่ FC เลือกให้น้องเนี่ยเข้าหมดเลยคือเหมือนกับว่าเราใช้ใจซื้อทุกคนมันก็เลยออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็ส่วนชุดเนาะที่อย่างที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสบอกว่า บางชุดที่แบบว่าเอามาให้น้องใส่เลยบางงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะแบบดูไม่เข้ากับน้องสักเท่าไหร่นักอันนั้นก็คือมันก็เป็นในเรื่องบริบทต่างๆเนาะที่เวลาเขาไปแสดงตอนนั้นแล้วเขาอยากให้ใส่ชุดนี้มันบางคนมันก็บางทีมันก็อาจจะไม่เข้าก็ได้นะครับแต่บางชุดที่น้องเลือกเองหรือว่าออกแบบมาเพื่อน้องเนี่ยมันก็จะสวยแตกต่างกันไปนั่นเองครับทุกคนอ่ะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้คอมเมนต์มาหน่อยว่าชอบชุดไหนมากที่สุด สำหรับชุดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือว่าชอบทุกชุดส่วนอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็คือชอบทุกชุดนะครับที่น้องใส่ออกมาเป็นตัวของน้องนะก็คือชอบทุกชุดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยแล้วก็ใคร อยากสนับสนุนอุ้มอิ่มนะครับโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนเลยที่เข้ามาดูคลิปอุ้มอิ่มนะครับ